เขาปล่อยวัวมากินหญ้าละ ที่นี่เขาจะเลี้ยงวัวแบบฟาร์มเปิดอ่ะ คือให้มันกินตามธรรมชาติกับทุ่งหญ้าโล่งๆแบบเนี้ย วัวมันก็จะแข็งแรง เมื่อกี้มันตกใจวิ่งหนีไปละ2ตัว ตัวนี้อ้วนเชียว อากาศดีค่ะ ประมาณ 28 องศา สบายๆ นู่นวัวบางตัวมันก็อยู่ใต้ต้นแอปเปิล กินหญ้าไป วัวมันอยู่ใต้ต้นแอปเปิล ดกมากแอปเปิลต้นนี้ อีกเดือนกว่าๆเดี๋ยวมาเก็บกัน Lohmar ค่ะที่นี่ ขี่จักรยานเล่น เพิ่งจะมีแดดวันนี้ เมื่อวานร้อนจัด วันนี้มีแดดตอนช่วงบ่าย โอ้ เชอร์รี่ในป่าเนี่ย ข้างซ้ายเนี่ย เชอร์รี่แดงลูกเล็กๆน่าจะเปรี้ยว แล้วก็ขมนิดนึง อากาศเย็นสบาย ขี่จักรยานเล่นก็ดีไปอีกแบบนึง ปกติไม่ชอบขี่จักรยาน เพิ่งจะเคยขี่ ออกนอกพื้นที่ครั้งแรกเนี่ย ข้างขวานี่คือไร่ข้าวโพด เขาปลูกให้เป็นอาหารสัตว์อะ บ้านเราปลูกกินเนาะ แต่บ้านเราข้าวโพดก็อร่อยนะ ข้างหน้าซ้ายมือนู่นแดงๆนู่นเชอร์รี่เต็มต้นเลยอ่ะ แต่ว่าเขาล้อมรั้วไว้ ไม่กล้าเก็บ โอ้ สุดยอด เยอะอะไรขนาดนี้ ดูดิ เชอร์รี่ทั้งนั้นเลยอะ แอปเปิ้ล มีแอปเปิ้ลด้วย เก็บไม่ได้เดี๋ยวเขาจับ แอปเปิ้ลน่าเก็บมาก เดี๋ยวรอมันโตก่อนอีกสักเดือนมาเก็บ เข้าถนนเมนละ กลับ ผิดเลนผิดเลนเอาไว้เข้า ทางจักรยานก่อน จักรยานไฟฟ้ามันก็ดีอย่างนี้นี่เองผ่อนแรงเวลาขึ้นเขาไม่ต้องออกแรงเยอะ ฮัลโหล วัยรุ่น เจอวัยรุ่น ขับผิดทางชัวร์ ตาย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  sorry sorry เดี๋ยว เขาจะได้ด่าให้นะเนี่ย ขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือ ก็ไม่รู้นี่ว่า ฟุตบาทก่อน อากาศดี มันน่าอยู่อย่างนี้แหละเยอรมันมันดีตรงอากาศนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนสุขภาพแข็งแรง มีโรงแรมด้วย เมืองเล็กๆแต่ว่าก็มีโรงแรมนะเนี่ย มีโรงแรมมีร้านอาหาร ว้ายลงเขาเบรก หมวก อันนี้เป็นเชอร์รี่สีดำลูกขนาดเล็ก ต้นนี้ใหญ่มาก กี่